ครับที่ คำถาม คุณอาอิชา ในวันนี้ ขอ ตอนนี้ขอเชิญ พี่เลี้ยงนะครับ แนะนำตัวชื่ออะไรครับ
ค่ะ
คุณชื่อสุรยานะครับอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่กรุงเทพนี่ค่ะ
กรุงเทพนี่นะครับคุณสุรยานี่เป็นพี่เลี้ยงนะครับช่วยดูแลนะครับก็อยากให้ถามว่าคุณนายชาเนี่ยนะครับ อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ 30นี่เนี่ย
ถามเขาอายุเท่าไหร่ ครับเขียนภาษาไทยได้นะครับอายุ30แล้วนะครับ อายุครับ30นะครับ เป็นคนจังหวัดไหน เป็นคนจากสุราษฎร์ธานีนะครับพอนั้นได้สุราษฎร์ครับ อายุ30แล้วนะ แล้วก็ วันนี้จะเข้ารับอิสลามใช่ไหม วันนี้จะเข้ารับอิสลามแล้วครับนี่ยกมือ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขามีพระผู้เป็นเจ้าแล้วนะครับเขามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ อิหมัมจะพูดลำบากหน่อย ต้องผ่านล่ามแต่ก็ยังดีนะครับ อิสลาม อิสลาม อัลลอฮ์ วาฮิด นะคนเดียวนะ แล้วก็นบีมุฮัมมัด เป็นศาสนทูต เป็นผู้ประกาศนะครับ ก็ ฟังพอเข้าใจนะครับ ให้รู้ว่า ศาสนาก็คือ ของอัลลอฮ์และพระองค์อัลลอฮ์ทรงเป็นพระเจ้าท่านนบีมุฮัมมัด เป็นศาสนทูตเป็นผู้ประกาศนะครับ ตามปกติ ทุกคนเนี่ยต้องใช้ปากกล่าวว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นะครับอันนี้ก็เท่าที่สามารถจะกล่าวได้ ก็ท่านพี่น้องก็คงจะเป็นพยานนะครับเขาพูดไม่ได้ นะแต่ว่าเรียนหนังสือจนเขียนภาษาอาหรับได้ก็จะให้ น้องไอชาเนี่ย ได้ กล่าว เท่าที่จะกล่าวได้นะครับ นะฮะเท่าที่จะกล่าวได้ที่ออกเสียงขึ้นมาให้เป็นภาษาอาหรับ เพื่อที่จะ อย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานว่าเธอนั้นได้ ลั่นวาจา เหมือนกับผู้ที่เข้ารับอิสลามทุกๆคนนะครับ นะ ลาอิลาฮะ
A
อิลาฮะ
A
อิลา
L
ฮะ
A
อิลา
N O O
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รีพีทกลับอีกทีลา
A T
อิลาฮะ
A N
ลา
L O
มุฮัมมัด รอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัด
Wap Wap
รอซูล
Wap
อัลลอฮ์
Kota.
เป็นไงครับ ได้นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรขอให้ทุกคนตั้งเจตนาแล้วก็ช่วยขอดุอาให้กับเธอนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอัลลอฮุมะตะกับบัลมินนาดุอาอะนาอัลลอฮุมะตะกับบัลนาฮะซะนาติฮาอัลลอฮุมะตะกับบัลมินอัลอิสลามมินฮาซิฮิสซัยยิดะأو الآنسة التي أمامنا اللهم وفقها لما تحبه وترضاه اللهم تقبل منها حسناتها اللهم وفقها لما تحبه وترضاه اللهم تقبل منا دعاءنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا كريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر ช่วยขอดุอาให้กับอาอิชะห์นะครับ ชื่ออาอิชะห์ ชื่อบอกได้เพียงสั้นๆนะครับก็ขอให้ทุกคน ครับถ้าใครอยากจะทำบุญก็โอเคครับ ครับ ฮัมดุลิลละ ครับ เอากอดเบาๆหน่อย <laughs> นะใครจะกอดกอดเบาๆหน่อยนะครับอย่าแรงนะ ฮัมดุลิลลาห์